สามเทคนิคปั้นแบรนด์ง่ายๆ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท วันนี้คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่อยากสร้างแบรนด์ด้วยตัวคุณเอง หรือคุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่อยากจะมีแบรนด์ ในของตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าคุณเป็นคนนั้น วันนี้ครูดานิมาแนะนำสามเทคนิคปั้นแบรนด์ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลย ไม่ต้องลงทุนอะไรสักบาทเลย หนึ่ง คุณจะต้องคุณจะต้องทำตลาด บนเพจค่ะ การทำตลาดบนเพจเป็นการขายสินค้าที่ทรงอิทธิพลมากที่สุด คุณรู้ไหมคะ เพราะเพราะว่าทุกวันนี้คนเราเปิดเพจ ถ้าใครเปิดเพจเป็นนะคะ รีบไปเปิดเพจเลยนะคะ เปิดเพจเพื่อการตลาดค่ะ เพื่อขายสินค้าของเรา เพื่อขายแบรนด์ของเรา เพราะ การที่คุณเปิดเพจ นะคะ มันสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายที่สุด เร็วที่สุด และประหยัดที่สุด โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย สอง สวัสดีค่ะ คุณขอบคุณจักรวาล สวัสดีค่ะ คุณพรหมวรรณมุนเมืองนะคะ สามเทคนิคปั้นแบรนด์ง่ายๆ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท เทคนิคที่หนึ่งคือทำตลาดบนเพจค่ะถ้าคุณมี Facebook นะคะ ให้คุณเปิดเพจไปเลยนะคะ เพราะว่า เมื่อเราเปิดเพจแล้วเนี่ย เราสามารถขายบนเพจได้ และเราสามารถเข้าถึงผู้คนได้เยอะกว่าเฟซธรรมดาของเรานะคะ มันมีฟังก์ชัน มันมีเทคนิคต่างๆมากมายที่เราจะทำสินค้าของเราให้คนเห็นเราแบบง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์เลย ถ้าคุณเปิดเพจนะคะ สอง ลงคอนเทนต์ทุกวัน ถ้าคุณเปิดเพจแล้วคุณต้องลงคอนเทนต์ทุกวัน ลงคอนเทนต์หมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณต้องให้ความรู้กับผู้คนนะคะ ให้ความรู้ ให้คุณค่า ให้ความรู้ในสินค้าของคุณว่าสินค้าคุณช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง สินค้าของคุณช่วยแก้ปัญหาอะไรเขาได้บ้าง คุณต้องลงความรู้และ คุณค่าของสินค้าของคุณ ให้กับผู้คนบนเพจบนโลกออนไลน์เนี่ยเขาได้เห็น นั่นแหละค่ะ คุณจะสามารถปั้นแบรนด์สร้างแบรนด์โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทได้ ด้วยตัวคุณเองเลย สาม คุณจะต้องเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องเพื่อให้คนจดจำคุณให้ได้ค่ะ เมื่อคุณเปิดเพจเรียบร้อยแล้ว คุณทำคอนเทนต์ทุกวัน คอนเทนต์ไม่ว่าจะโพสต์รูป ไม่ว่าจะให้คุณค่าให้ความรู้อะไรต่างๆ ลงไปแล้ว คุณจะต้องเอาตัวเองออกมาให้คนจดจำบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าคุณเปิดเพจออกมา เคยสังเกตไหมคะ มีคนเปิดเพจออกมาแล้วเนี่ยใส่รูปแมวหมากระต่ายกระตงการ์ตูนเนี่ย คนเขาไม่รู้จักคุณ เมื่อคนเขาไม่รู้จักคุณ เขาก็จะไม่มั่นใจในสินค้าของคุณ เขาก็จะไม่รู้ว่าคุณออกมาขายอะไร เพจของคุณขายอะไร เพจของคุณเปิดเพจมาเพื่ออะไร และคุณเปิดเพจมามันช่วยอะไรชีวิตเขาได้บ้าง มันแก้ปัญหาอะไรชีวิตเขาได้บ้าง คนเขาไม่รู้และเขาไม่มั่นใจ เมื่อเขาไม่รู้เขาไม่มั่นใจ คุณก็ไม่สามารถที่จะทำตลาดบนโลกออนไลน์ได้ ฉะนั้นคุณจะต้องออกมาหน้ากล้องนะคะ ออกมาหน้ากล้องแบบสวยๆนะคะ แบบมั่นใจแบบเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันนี่แหละ เป็นเจ้าของแบรนด์นี้ ออกมาให้คุณค่าออกมาสร้างตัวตน ใครเขาเห็นคุณทุกวัน เขารู้จักคุณทุกวัน เขารักคุณ เขาชอบคุณ นั่นแหละ มันจะเกิดการซื้อขายกันขึ้น มันจะเกิดการ เอ่อ เขา เขาก็จะไปดูคุณ เขาก็จะไปติดตามคุณว่า คุณขายอะไร คุณถึงออกมาพูดแบบนี้ คุณขายอะไร เมื่อเขาชอบคุณ เมื่อเขารักคุณ เมื่อเขาจดจำคุณได้ เขาก็จะตามไปอุดหนุนสินค้าของคุณ เพราะโดยธรรมชาติของคนนะคะ เขาซื้อสินค้าเนี่ย เขาไม่ได้ซื้อเพราะเป็นสินค้า แต่เขาซื้อเพราะตัวคุณ เพราะคนบนโลกใบนี้จะซื้อสินค้าด้วยอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ถ้าเขารักคุณ เขาชอบคุณ เขาจำคุณได้ เขาก็สามารถควักกระเป๋าซื้ออะไรก็ได้ที่คุณนำเสนอให้กับเขา เห็นไหมคะ ถ้าคุณเอาสามเทคนิคนี้ไปใช้ คุณสามารถ ปั้นแบรนด์ด้วยตัวคุณเองแบบง่ายๆ ไม่เสียตังค์เลยนะคะ วิธีที่หนึ่งคือคุณต้องทำตลาดบนเพจ สอง คุณต้องลงคอนเทนต์ทุกวันให้ความรู้นะคะ ลงทุกวันอย่างสม่ำเสมอ อย่าลงสองวันหายไปสองวัน ลงสามวันหายไปสี่วันไม่ใช่ค่ะ เพราะ Facebook นะคะ เขาต้องการความสม่ำเสมอ เขาอยากจะทดสอบคุณว่าคุณเอาจริงไหม คุณเอาจริงกับมันไหม ถ้าคุณเอาจริงคุณต้องลงทุกวัน นั่นแหละค่ะ Facebook เขาจะเปิดฟ้างให้คุณเข้าถึงผู้คนมากมายมหาศาลเลยนะคะ แล้วคุณจะ สามารถขายสินค้าบนโลกออนไลน์ได้แบบไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะคะ สาม คุณต้องเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องค่ะ เอาออกมาเพื่ออะไร เพื่อให้คนจดจำคุณ เพื่อให้คนรู้จักคุณ เพื่อให้คนเชื่อมั่นในตัวคุณ นั่นแหละค่ะ คุณจะสามารถสร้างแบรนด์สร้างธุรกิจด้วยตัวคุณเองแบบง่ายๆเลย ลองเอาสามเคล็ดลับนี้ไปทำดูนะคะ ครูดานิมั่นใจว่าคุณสามารถทำได้แน่นอน แต่ถ้าใครนะคะอยากที่จะสร้างธุรกิจหรืออยากทำแบรนด์แบบทางลัด แบบต้องการคนช่วยต้องการครูชี้แนะ ตอนนี้ครูดานิเปิดคอร์สออนไลน์นะคะ เป็นคอร์สปั้นแบรนด์ออนไลน์ให้ขายดี ถ้าคุณเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ตัดสินใจเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ตัดสินใจว่าจะเอาจริงกับมัน สมัครกันเข้ามาเลยนะคะ ครูดานิเปิดสอนสองแบบค่ะ คือเป็นแบบออนไลน์กับแบบ group coaching นะคะ เป็นการสอนแบบ เอ่อเจอตัวเป็นกลุ่มเล็กๆประมาณ ห้าถึงสิบ คนนะคะ เปิดสอนและที่สำคัญนะคะ ครูดานิมีโบนัสพิเศษนะคะ ให้สำหรับคนที่ลงคอร์สออนไลน์ของครูดานิทั้งสองแบบนะคะ เป็นแบบออนไลน์และแบบเจอตัวนะคะ โบนัสพิเศษก็คือเรื่องของเอ่อภาษีค่ะ ถ้าคุณจะขายของออนไลน์ คุณต้องรู้เรื่องภาษีอะไรบ้าง เพื่อความปลอดภัยกับกระเป๋าเงินของเรานะคะ แล้วเราก็ต้องทำให้ถูกต้องนะคะ สอง เรื่องการจดทะเบียนธุรกิจ ใครยังจดทะเบียนธุรกิจออนไลน์ไม่เป็นนะคะ ครูดานิก็จะมาแนะนำนะคะ มาแถมเป็นโบนัสพิเศษให้ สาม เรื่องการจัดทำสถานที่ผลิตสำหรับคนที่อยากเป็นผู้ผลิตสำหรับคนที่อยากเป็นผู้ประกอบการนะคะ ครูดานิจะแนะนำว่ามีวิธีการใดที่คุณจะจัดทำสถานที่ผลิตให้ถูกต้องแบบง่ายๆ ตามที่ออยอเขากำหนดทำอย่างไรนะคะ และสี่นะคะ ใครอยากได้สูตรสบู่ที่เป็นสูตรพรีเมียมสำหรับตัวคุณเอง โดยเฉพาะครูดานิก็จะให้สูตรสำหรับตัวคุณไปเลยนะคะ ว้าวมากเลยใช่ไหมคะสำหรับโบนัสสี่ข้อนี้นะคะ ถ้าคุณ เอาจริงกับมันสมัครกันเข้ามาหรือทักครูดานิเข้ามาที่เพจได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ครูดานิไปก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย